เรื่องเล่าต่อเนื่องของคนวัยทำงาน 5 แบบ ที่ต้องเผชิญกับวันที่โลกเปลี่ยนไปเร็วกว่าใจ เนื่องจากบริษัทหลายแห่งเริ่มลดคนออก เพราะเศรษฐกิจไม่ดี และนโยบายใหม่ขององค์กร แบบที่ 3 คือสำหรับคนที่ยังอยู่ต่อ แต่เหนื่อยกว่าเดิม งานเพิ่มเป็น 2-3 เท่า แทนคนที่ออกไป ทั้งประชุม ทั้งส่งงาน ทั้งรับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในหน้าที่เดิม พอถึงบ้านก็หมดแรง แต่พรุ่งนี้เช้าก็ต้องตื่นมาทำทุกอย่างอีกครั้ง เหนื่อยจนไม่รู้ว่าควรดีใจที่ยังมีงาน หรือร้องไห้ที่ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง เรื่องเล่าของพนักงานอาวุโสในองค์กรใหญ่แห่งหนึ่ง เธอทำงานมานานกว่า 15 ปี อยู่ในแผนกบริหารโครงการที่ต้องประสานงานกับหลายฝ่าย ตอนต้นปี บริษัทของเธอประกาศนโยบายใหม่ ลดจำนวนพนักงานลงเกือบ 30% เพราะต้องการปรับโครงสร้างและใช้ระบบอัตโนมัติมากขึ้น วันนั้นคนในทีมจาก 8 คนเหลืออยู่เพียง 4 คนเท่านั้น เธอเป็นหนึ่งในคนที่ยังได้อยู่ต่อไป แต่ตั้งแต่วันนั้นชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกเลย จากเดิมที่ทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ตอนนี้กลายเป็น 12 ชั่วโมง อีเมลที่เคยตอบวันละ 10 ฉบับ กลายเป็น 50 ฉบับ และทุกเช้า เธอต้องพูดกับตัวเองว่า อย่าเพิ่งเหนื่อยตอนนี้ ยังมีอีกหลายงานรออยู่ เธอไม่ได้โกรธใคร เธอเข้าใจว่าเศรษฐกิจแย่ เข้าใจว่าบริษัทต้องปรับตัว แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการรับมือกับความรู้สึกรอด ในขณะที่เห็นเพื่อนร่วมงานอีกครึ่งทีมต้องเก็บของออกไป ในทางจิตวิทยา สภาพนี้เรียกว่า Survivor's Guilt คือความรู้สึกผิดของคนที่รอด รู้สึกขอบคุณที่ไม่โดนออก แต่ก็เหนื่อยและเศร้าที่เห็นเพื่อนๆต้องไป และความเหนื่อยนี้ถ้าไม่จัดการจะกลายเป็นเบิร์นเอาท์ในที่สุด ในอาทิตย์แรกหลังจากนั้น เธอพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพราะเธอคิดว่า เธอต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าคนที่เหลือยังทำได้ เธอรับทุกโปรเจกต์ไว้เอง ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่อยากให้ใครคิดว่าเธออ่อนแอ แต่ผ่านไปเพียง 2 เดือน เธอเริ่มนอนไม่หลับ เริ่มปวดหัวโดยไม่มีสาเหตุ และเริ่มไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร ในทางจิตวิทยา ภาวะนี้เรียกว่า Burnout Syndrome คือภาวะหมดไฟจากการทำงาน เมื่อร่างกายเหนื่อยสะสม แต่ใจยังฝืนเดินต่อ สุดท้ายเราจะรู้สึกชินกับความเหนื่อย จนไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเรากำลังเจ็บอยู่ สิ่งที่คนในองค์กรใหญ่หลายคนไม่พูดออกมา คือความรู้สึกโดดเดี่ยวในที่ทำงาน ถึงแม้เราจะมีเพื่อนร่วมทีม แต่แต่ละคนก็แบกภาระของตัวเอง ถึงแม้เราจะมีหัวหน้า แต่หัวหน้าก็ถูกกดดันจากเบื้องบน ถึงแม้เราจะมีระบบ แต่ระบบก็เย็นชา และไม่เคยถามว่าคุณโอเคไหม เธอเริ่มรู้ตัวว่า ถ้าไม่หยุดตอนนี้ เธออาจไม่เหลือพลังให้ใช้ชีวิตนอกงานอีกเลย เธอเริ่มลองฝึกอยู่กับตัวเอง 15 นาที ทุกวันหลังเลิกงาน เธอไม่เปิดคอม ไม่เช็คอีเมล แค่เปิดเพลงเบาๆ แล้วหลับตา หายใจเข้า รู้สึกถึงลมหายใจ หายใจออก ปล่อยความคิดที่วนในหัวออกไป ในตอนแรก เธอบอกว่ามันยากมาก เพราะหัวสมองเต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ แต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ เธอเริ่มรู้สึกว่า ตัวเองกลับมาอยู่ตรงนี้ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เธอเริ่มเข้าใจว่า ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเก่ง แต่ควรทำเท่าที่ใจยังรู้สึกดีที่ได้ทำ และนั่นคือจุดเปลี่ยนเล็กๆ ที่ทำให้เธอฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเพียรโดยไม่ปัญญาย่อมกลายเป็นความทุกข์ การทำงานหนักไม่ใช่สิ่งผิด แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร เราจะหมดแรงโดยไม่รู้ว่าเหนื่อยเพื่อใคร หลังจากนั้น เธอเริ่มจัดสมดุลชีวิตใหม่ เธอเริ่มพูดขอเวลากับหัวหน้าในบางเรื่อง เริ่มวางแผนงานด้วยเครื่องมือที่ช่วยให้เบาแรง และเริ่มใช้ AI มาช่วยลดงานซ้ำซ้อน เช่น ให้ AI เขียนสรุปรายงานประจำวัน ให้ระบบอัตโนมัติช่วยตรวจเช็คข้อมูล หรือใช้ AI ช่วยเรียบเรียงอีเมลภาษาอังกฤษ เธอบอกว่าเธอไม่ได้เกลียดเทคโนโลยีอีกต่อไป เพราะวันนี้ AI ไม่ได้มาแย่งงาน แต่มาช่วยให้เรามีเวลาอยู่กับชีวิตจริงมากขึ้น สรุปแนวทางเยียวยาใจสำหรับคนที่ยังอยู่ แต่เหนื่อยมาก 1. หยุดพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดทุกวัน แค่ทำให้เพียงพอต่อใจก็พอ 2. ยอมรับว่าเราก็มีขีดจำกัด การรู้ว่าพอไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือการรักตัวเองอย่างมีสติ 3. ใช้เทคโนโลยีให้ช่วยเราไม่ใช่กดดันเรา ใช้ AI ช่วยประมวล สรุป คิดแทนในบางส่วน เพื่อให้คุณมีเวลาอยู่กับสิ่งที่เครื่องจักรทำไม่ได้ เช่น เรื่องความสัมพันธ์ 4. สื่อสารกับหัวหน้าอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจคุณ ถ้าคุณไม่พูด การขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ 5. ให้เวลาใจได้พักจริงๆ ปิดหน้าจอเร็วขึ้น 30 นาที เดินช้าๆกลับบ้าน หรืออาบน้ำโดยไม่คิดถึงงาน แค่ให้ใจได้รู้ว่าเรายังมีชีวิตนอกงาน และถ้าวันไหนคุณรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน ลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันเหนื่อย แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ เพราะคำว่ายังอยู่นั่นแหละ คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในวันนี้ คืนนี้ก่อนนอน ลองวางมือจากทุกอย่าง แล้วถามตัวเองเพียงคำเดียวว่า สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ยังทำให้ฉันรู้สึกภาคภูมิใจไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ขอให้คุณหลับอย่างสบายใจ เพราะคุณไม่ได้อยู่ต่อแค่เพื่อเงินเดือน แต่คุณกำลังอยู่ต่อเพื่อทำสิ่งที่มีความหมาย และถ้าคำตอบคือไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะบางทีคำถามนั้นเองคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ในทางธรรมะ อุเบกขาไม่ได้หมายถึงการเฉยชา แต่มันคือการทำดีที่สุดโดยไม่ทำร้ายตัวเอง จงอยู่ให้รอดด้วยใจที่ไม่หมดแรง เพราะการรักษาใจตัวเองไว้ได้ คือชัยชนะที่แท้จริง ทุกวันนี้เธอยังทำงานอยู่ในองค์กรเดิม แต่มุมมองของเธอเปลี่ยนไปมาก เธอไม่เร่ง ไม่แข่ง แต่เลือกตั้งใจอย่างสงบ เพราะเธอรู้แล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่อยู่ที่ใจที่ยังรักสิ่งที่ทำได้อย่างสงบ ขอให้คืนนี้เสียงในหัวของคุณเบาลงสักหน่อย ใจที่แบกงานไว้ทั้งวันได้พักบ้าง และหลับไปพร้อมกับคำนี้ในใจ ฉันไม่ได้อยู่เพื่อพิสูจน์ใคร แค่ทำทุกวันด้วยใจที่ดีที่สุดของฉันก็พอ